อย่างที่ได้เรียนไปเมื่อช่วงต้นนะครับวันนี้รัฐบาลได้หารือกับผู้ประกอบการยางพารารายใหญ่โดยยืนยันว่าจะพยายามผลักดันราคายางพาราให้ถึง แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมตามความต้องการของเกษตรกรครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้เปิดเผยผลการหารือร่วมกับผู้ประกอบการยางพารารายใหญ่ ห้า แห่งว่าผู้ประกอบการพร้อมให้ความร่วมมือรับซื้อยางกับเกษตรกรกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทแบบไม่จำกัดจำนวนโดยจะเริ่มดำเนินการภายในเดือนนี้และจะผลักดันราคายางพาราจากราคาปัจจุบันให้ถึงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทโดยเร็วที่สุดซึ่งเชื่อว่าเกษตรกรชาวสวนยางจะไม่ชุมนุมเรียกร้องเรื่องราคายางอีกเนื่องจากภาคเอกชนยืนยันจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ด้านพันเอกวินธัย สุวารีโฆษกคสช.เปิดเผยว่าการหารือในวันนี้ก็เพื่อติดตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ทั้งการให้วงเงินสินเชื่อจากธนาคารกรุงไทยเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการรับซื้อน้ำยางสดจากเกษตรกรและการให้สินเชื่อจากธนาคารออมสินเพื่อให้ผู้ประกอบการนำไปขยายโรงงานและเครื่องจักรโดยรัฐบาลจะปรับปรุงเงื่อนไขของธนาคารเพื่อให้วงเงินช่วยเหลือผู้ประกอบการได้อย่างเต็มที่ด้วยครับ